ไพ่อยากสื่อสารอะไรกับคุณบ้างนะคะ คนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะ ลองหยุดฟังแล้วกันนะคะ เผื่อว่าพลังงานนี้อาจจะเป็นของคุณได้นะ มาดูพร้อมกันค่ะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ไลค์แชร์ กดของขวัญของรางวัลเป็นค่าครูให้กอบได้นะ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณคะ Magician นะ ไพ่อยากจะบอกกับคุณว่าคุณเป็นคนที่มีความรู้ มีความสามารถ มีความฉลาดปราดเปรื่องนะ มีสติปัญญาที่ดี ขอให้คุณจงใช้สติปัญญาของคุณ ความเก่ง ความฉลาดของคุณนะคะ เนรมิตสรรสร้างนะ สิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน การงาน ความรักทุกอย่างอะนะคะ ทุกอย่างมันอยู่ในมือคุณ มันขึ้นอยู่ที่ว่าตัวคุณน่ะจะสามารถที่จะเนรมิตสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นในชีวิตคุณได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ คนที่มาเจอคลิปนี้ส่วนใหญ่เลยนะ คุณอาจจะต้องเป็นคนที่ใช้ความรู้ความสามารถใช้ความเพียรพยายามนะคะ ใช้สติปัญญาของตัวเองอะในการสรรสร้างสิ่งดีๆให้กับชีวิตคุณ หรือความสำเร็จเหล่านั้นนะคะ ที่คุณกำลังพยายามทำอยู่อะมันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะไพ่ Magician เป็นไพ่ของคนที่หยั่งรู้ฟ้าดิน เป็นคนที่สามารถที่ทำอะไรหลายๆอย่างในชีวิตได้ โดยที่ไม่จำเป็นว่าสิ่งนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่คุณถนัดอะต่อให้เป็นสิ่งที่คุณไม่ถนัด คุณก็สามารถที่จะเนรมิตทำให้มันประสบความสำเร็จหรือทำให้มันเกิดขึ้นจริงได้นะคะ ไพ่ Judgment นะคะ ดูเหมือนว่าไพ่ใบนี้เป็นจริงๆแล้วมันเป็นไพ่เหมือนกับการตัดสินการพิพากษาการถึงวาระเวลาที่คุณจะต้องได้รับกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ กับสิ่งที่คุณพยายามเพียรทำมาตลอดระยะเวลานะคะ บางคนคุณกำลังรอความสำเร็จในเรื่องของงาน ธุรกิจ เงินนะคะ หรือความรักใดๆก็ตาม มันเหมือนกับจะถึงจังหวะเวลาที่คุณจะได้รับแล้ว หรือดวงคุณกำลังจะเปิดแล้วอะค่ะนะคะ ที่คุณจะได้สิ่งเหล่านี้นะ ที่คุณอยากจะให้มันเนรมิตเกิดขึ้นจริงกับชีวิตคุณน่ะนะคะ เป็นไพ่จักรวาลใบหนึ่งนะ ที่จักรวาลอาจจะกำลังบอกคุณว่าคุณกำลังจะได้รับในสิ่งสิ่งนั้นแหละนะ แต่สิ่งสิ่งนั้นน่ะมันเกิดขึ้นจากความรู้ความสามารถ หรือการลงมือทำการเพียรพยายามของคุณเนี่ยแหละนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเจอกัลยาณมิตรใหม่ๆนะ การเจอมิตรที่ดี หรือการเจอเพื่อนต่างเพศที่ดี หรือการเจอเพศเดียวกันก็ตาม คุณกำลังจะมีสังคมใหม่ๆนะคะ เจอเพื่อนใหม่ เจอทีมใหม่ๆ หรือเจอทีมเวิร์ก เจอบริวารที่ดีนะคะ เจอลูกน้องที่ดี เจอเพื่อนที่ดี เจอคนรอบข้างที่ดีอะ ที่คนเหล่านี้อาจจะเข้ามาแล้วนำสิ่งดีๆมาให้คุณนะ นะคะ คุณจะเจอมิตรภาพที่ดีอะค่ะ หรือการร่วมหุ้นลงทุน หรือการสรรสร้างนะคะ การเข้าสู่สังคมที่อาจจะพาคุณยกระดับชีวิต หรือพาคุณไปเจอกับโอกาสบางอย่างในชีวิตคุณที่ทำให้คุณได้ไปเจอกับความสำเร็จการเจริญเติบโตก็ได้นะคะ ไพ่เด็กถือเหรียญนะ ดวงการเงินคุณก็กำลังจะเปิดด้วยเช่นกันนะ การเงินของคุณกำลังจะเริ่มดีขึ้นนะ เด็กถือเหรียญคือสถานการณ์การเงินจะเริ่มมีเงินก้อนเล็กก้อนน้อยเข้ามานะคะ เริ่มหยิบจับอะไร เริ่มเห็นเป็นผลกำไร เห็นเป็นตัวเงินเข้ามา ถึงแม้ว่ามันจะเป็นก้อนเล็กๆอยู่ก็ตามนะคะ แต่มันก็เป็นสิ่งที่ดี หรืออาจจะได้มีโชคกับคนอายุน้อย หรือคนอายุน้อยกว่า เด็กกว่า นำพาโอกาสทางการเงินมาให้คุณ หรือนำเงินนำทองมาให้คุณก็ได้นะคะ ที่เป็นช่องทางในการทำมาหากินก็เป็นไปได้เช่นกันนะ ถือว่าใครที่คุณประสบปัญหาการเงิน การเงินกำลังจะเริ่มดีขึ้นนะคะ 2 ดาบนะ หลายๆคนนะ ชีวิตคุณเหมือนถูกปิดกั้น ถูกบล็อกมานานแล้ว เหมือนชีวิตคุณถูกปิดหูปิดตานะคะ ไพ่บอกว่าคุณจะต้องเปิดหูเปิดตาเปิดใจเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆ กับโอกาสใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ หรือการเจอเพื่อนใหม่ๆ กัลยาณมิตรใหม่ๆ ทีมใหม่ๆ สังคมใหม่นะคะ คือคุณจะต้องพยายามพาตัวเองเข้าสู่สังคมนะคะ ใหม่ๆบ้าง เจอผู้คนนะคะ มากหน้าหลายตาบ้าง เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะ มันจะทำให้คุณได้เจอกับเส้นทางชีวิตใหม่ๆเช่นกัน ใครที่คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณดวงมันดูเหมือนปิดตลอดเลยจริงๆแล้วมันไม่ได้ปิดหรอกค่ะ แต่คุณแค่เพียงยังไม่ได้เปิด เพราะฉะนั้นคุณต้องเปิดหูเปิดตาเปิดใจกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆให้ได้นะคะ แล้วก็ลองไปเสี่ยง ลองไปลงมือทำนะ แล้วคุณจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ รวมไปถึงไพ่ใบนี้ก็อาจจะเป็นไพ่ของการที่ดวงคุณที่ถูกปิดมาตลอดเนี่ย เพราะเขามากับ Judgment อาจจะกำลังเปิดอยู่ก็ได้นะคะ ดวงเปิดนะคะนะ หลังจากที่ถูกปิดกั้นมาเนิ่นนาน ไพ่ควีนถือเหรียญนะคะ สถานการณ์ทางการเงินโดยเฉพาะเรื่องการเงินนะ คุณกำลังจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ จะมีฐานะที่มั่นคงมากขึ้นนะคะ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีสภาพคล่องทางการเงินมากขึ้นนะ บางคนอาจจะมีเงินก้อนเล็กก้อนน้อยก้อนใหญ่เข้ามาประปราย จนท้ายที่สุดแล้วคุณจะค่อยๆเก็บหอมรอมริบ กลายเป็นเงินเก็บก้อนใหญ่ได้ หรือทำให้คุณสามารถที่จะเนรมิตความสุขให้กับชีวิตคุณได้นะคะ การมีเงินมีทอง การมีความสมบูรณ์นะคะ พรั่งพร้อมอะไรประมาณนี้นะ ไพ่5ถ้วยนะคะ บางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างใจคุณ บางสิ่งบางอย่างอาจจะรู้สึกผิดหวังที่คุณรู้สึกว่าคุณทุ่มเท แรงกายแรงใจทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น ทำให้ประสบความสำเร็จ ถึงแม้ว่าบางอย่างมันจะไม่ได้สมหวังสำเร็จอะแต่ยังมี2ถ้วยที่ตั้งอยู่ข้างหลังเห็นไหมคะ นั่นคือ2ถ้วยที่เหลืออยู่ คือความสำเร็จที่สวยงามของคุณได้เช่นกัน ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตคุณ ขอให้คุณหันกลับมามองถ้วยที่ตั้งอยู่นะ อย่ามัวแต่ไปอาลัยอาวรณ์เสียใจกับสิ่งที่มันผิดพลาดไปแล้ว ผิดหวังไปแล้ว หรือไม่สมหวังก็ตาม หรือมันไม่เป็นไปอย่างใจอะค่ะ นะคะ ให้คุณหันกลับมามีความหวังนะ พัฒนาตัวเอง สรรสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมาในชีวิต ลงมือทำแล้วคุณจะได้สิ่งนั้นนะคะ มาครอบครองนะ ไพ่5ไม้เท้านะคะ ความขัดแย้ง ความบาดหมางใจ บาดหมางความรู้สึกนะคะ หรือปัญหาในเรื่องของเกี่ยวกับการงาน หรือเกี่ยวกับคนนะคะ หรือสิ่งที่คุณทำแล้วมันไม่สำเร็จอะ มันมีปัญหาอยู่อะค่ะ นะคะ ไพ่บอกว่าสิ่งเหล่านี้นะ มันจะได้รับการแก้ไขอย่างแน่นอนในอนาคตนะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านใดที่กล่าวไป มันอาจจะเข้ามาเป็นบททดสอบคุณในช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ด้วยความที่ไพ่เมจิเชียนเขามา คุณจะสามารถจัดสรรจัดการปัญหาชีวิตคุณได้หมดแหละนะคะ อะไรที่ถูกปิดไว้ อะไรที่ถูกบล็อกไว้ในชีวิตคุณ ที่คุณรู้สึกว่าดวงคุณมันไม่เปิดสักที ทำอะไรก็ไม่ดีสักที เหมือนจะดีก็ไม่ดี เหมือนจะสำเร็จก็ไม่สำเร็จนะคะ บางครั้งเรารู้สึกว่าเราทำดีที่สุดแล้ว แต่ผลลัพธ์ออกมามันก็ยังไม่ดีอย่างที่เราต้องการนะคะ หลังจากนี้นะ ดวงชะตาคุณนะคะ อย่างที่อธิบายว่าดวงคุณกำลังเปิด เพราะฉะนั้นทำอะไรเดี๋ยวมันก็จะดีไปหมดละค่ะ แต่ที่ผ่านมาถ้าดวงคุณปิดนะคะ ดวงคุณยังตกอยู่ ทำอะไรมันก็จะไม่ได้เกิดผลดีสักเท่าไหร่หรอกนะคะ ไพ่ควีนถือไม้เท้านะ รวมไปถึงในเรื่องของการงานด้วยเช่นกันนะ งานกับเงินค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ ในพลังงานวันนี้นะ ใครที่คุณรู้สึกว่าคุณมีปัญหาในเรื่องของการทำงานจนบางครั้งอยากจะลาออกจากงานนะคะ ไม่อยากทำงาน เบื่องาน เบื่อคน เบื่อปัญหาอะไรก็ตามแต่นะคะ เดี๋ยวคุณจะเติบโตขึ้นนะคะ คุณจะมีโอกาสที่จะก้าวหน้ามากขึ้น มีความมั่นคงมากขึ้น มีความเบิกบานในชีวิตการทำงานมากขึ้นนะคะ มีโอกาสได้เป็นเจ้าคนนายคน เป็นหัวหน้าคน ที่ผ่านมาอาจจะเจอปัญหานะคะ ก็จริงแต่ในอนาคต ทุกอย่างคุณจะสามารถควบคุมได้ ทุกอย่างคุณจะสามารถที่จะจัดการมันได้ค่ะ สามเหรียญนะคะ โอกาสทางการเงินเนี่ยมาแน่นอนนะ แต่ดวงชะตาคุณเป็นคนที่ต้องเหนื่อยด้วยตัวเอง เหนื่อยด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองนะคะ หวังโชคหวังลาภบางทีก็แทบจะไม่ได้ หวังคนที่จะพึ่งพาอาศัยบางทีก็แทบจะไม่มี เพราะฉะนั้นให้คุณพึ่งพาตัวเอง ใช้น้ำพักน้ำแรงตัวเอง ใช้มันสมองของตัวเองนะคะ สองมือสองเท้าของตัวเองในการที่จะเนรมิตนะคะ สิ่งที่จะดีขึ้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ บอกเลยว่างานกับเงิน ที่คุณกำลังจะมีโอกาสในเรื่องของความก้าวหน้านะคะ หรือมีโอกาสที่จะสร้างเงินสร้างงานสร้างอาชีพได้ บางคนคุณอาจจะมีอาชีพใหม่ๆเข้ามา ที่เป็นช่องทางในการทำมาหากินในการสร้างรายได้เพิ่มพูนขึ้นมาก็เป็นไปได้นะคะ หรือบางคนคุณอาจจะสามารถที่จะสร้างเม็ดเงินนะคะ หาเงินได้มากกว่าที่ผ่านมาอะไรประมาณนี้นะคะ หรือได้รับการ support การสนับสนุนก็ได้นะ จากกัลยาณมิตรเหล่านี้ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณแล้วเขาอาจจะ guideline แนะนำแนวทางคุณให้เจอกับโอกาสในการสร้างรายได้นะ หรือบางคนคุณอาจจะกำลังมีความคิดมีไอเดียที่อยากจะร่วมหุ้นลงทุน การทำธุรกิจกับเพื่อน ทำธุรกิจกับคนรู้จัก ทำได้ไหม ทำได้นะคะ โดยเฉพาะช่วงปีหน้านะ ช่วงปี 68 นะคะ ตั้งแต่หลังปีใหม่เป็นต้นไปเนี่ย ดวงคุณจะเปิดนะคะ คือทำอะไรหลายๆอย่างในชีวิตคุณที่ผ่านมามันเหมือนกับ มันคุ้มดีคุ้มร้ายอะ่ะ มันลุ่มๆดอนๆ แต่เดี๋ยวปี 68 เป็นต้นไปอ่ะ คุณจะเริ่มมีความสุขนะคะ ในเรื่องของการใช้ชีวิตหรือการหาเงินอะไรได้มากขึ้นนะคะ ประสบความสำเร็จเรื่องงานเรื่องเงินนะ ไพ่คิงถือถ้วยรวมไปถึงบางคน นอกจากการงานการเงินบางคนอาจจะดวงความรักเปิดด้วยนะ ใครที่คุณรู้สึกว่าชีวิตรักผิดหวังมาตลอด ชอกช้ำระกำอุรามาตลอด เจ็บปวดกับความรักอกหักรักคุดมาตลอด หรือเป็นโสดมานานและไม่มีใครมาจีบอะ ความรักกำลังจะมีเข้ามาด้วยเช่นกัน อาจจะผ่านการเป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือรู้จักกันผ่านเพื่อน หรือรู้จักกันผ่านสายงานที่คุณทำอยู่ก็เป็นไปได้ เพราะมันมีเกี่ยวกับเพื่อนเกี่ยวกับงานขึ้นมาเนาะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะเจอคนรักผ่านการทำงานของคุณหรือผ่านเพื่อนของคุณหรือผ่านคนรู้จักของคุณประมาณนี้ค่ะนะคะ ที่เขาจะเข้ามาเป็นอีกหนึ่งแรงในการช่วยเหลือหรือ support นะคะ หรือเป็นแรงผลักดันคุณก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ นี่ก็คือเป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกให้คุณรู้ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่รู้สึกว่าชีวิตฉันแบบตอนนี้มันเหมือนกับ มันเป็นเวรเป็นกรรมอะไรนักหนาเนอะเมื่อไหร่จะหลุดพ้นสักทีเนี่ยค่ะกำลังจะหลุดพ้นแล้ว กำลังจะถูกเปิดออกแล้วชีวิตกำลังจะเจอกับเส้นทางชีวิตใหม่ๆ นะคะเจอคนใหม่ๆเจอเพื่อนใหม่ๆเจอสังคมใหม่ๆเจองานใหม่ๆธุรกิจใหม่ตำแหน่งใหม่ นะคะแล้วจะนำพาเงินนำพารายได้เข้ามาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องคุณจับจ่ายใช้หนี้ใช้สินได้อย่างคล่องตัว นะคะประมาณนี้ค่ะโชคดีนะ